บอสวดมนต์ที่เสริมความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมเพียงวันละหนึ่งจบพลิกชีวิตราวปาฏิหาริย์ท่านผู้ฝังคาจะขอนำเรียนอานิสงจากการสวดคาถาพระมหาจากักรพรรดิและคาถาเงินล้านพร้อมขั้นตอนการสวดเพื่อเกิดอำนาจบารามีความศักดิ์สิทธิ์เสริมความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมมาให้ทุกท่านได้รับฝังคะ มีความเชื่อว่าหากสวดสองบทนี้คู่กันก็จะยิ่งเสริมให้ดวงดีพิสูจน์มาแล้วเกิดความคล่องตัวและลาบสักการะไม่ขาดสายมาเริ่มที่ขั้นตอนการสวดคาถาพระมหาจากักรพรรดิสามารถตั้งน้โมสามจบแล้วสวดเฉพาะคาถาพระมหาจากักรพรรดิได้เลยค่ะสวดกี่จบก็ได้ท่านไม่บังคับ หรือบางท่านอาจจะสวดสจบ5จบ้จบเจบ็ดจบเจบหนึรจบหรือสวดตามกำลังวันค่ะหลวงตาหม,มาท่านสอนไว้ว่านึกขึ้นได้เมื่อไหร,ร่ก็สวดกินเดินนั่งนอนขับรถหรืออื่นๆสามารถสวดได้ทุกอิริยาบถค่ะหรือถ้าสวดแบบจัดเต็มสามารถสวดตามขั้นตอนที่จะนาเสนอได้เลยค่ะ ก่อนสวดภาวนาให้หายใจเข้าลึกๆเสร็จแล้วก็ให้ตั้งจิตขออารัธนาบารามีกำลังพระพุทธเจ้าตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมจนถึงปัจจุบันบรมมหาจักรพัททุกพระองค์บารามีรวมพระปัจเจก,กพระโพธิสัตว์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายหน้อมไปที่หลวงปู่ดูนึกถึงท่าน เพื่อเป็นสังขานุสติกรรมฐานซึ่งสังขารุสติกร,รมฐานนั้นเป็นหนึ่งในอนุสติสิบในกรรมฐานสี่สิบกองขออารัธนาบารมีท่านขอรวมบารมีทั้งหมดตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตที่ผ่านมาที่เรากำหนดไปทั้ง3แดนโลกธาตุกำหนดไปยังรูปลักษ์ทั้งหลายที่เราได้สร้างขึ้นและอธิฐานไว้ กำหนดในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลายอัญเชิญเทพพรอมทุกชั้นทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปทั้งสามแดนโลกธาตุสวสดไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มกำลังค่ะให้สวสดแบบสบายๆดังนี้บดบูชาพระให้ตั้งจิตน้อมฝากชีวิต ไว้กับพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิธรรมังชีวิตตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตตังเมปูเชมิกราบพระหครั้งพุทธังวันทามิกราบให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าตอนกราบค่ะธรรมังวันทามิ ให้ระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าตอนกราบค่ะสังฆวันทามิกราบให้ระลึกถึงพระอริยะสง์ตอนกราบค่ะครูอุปชาอาจารย์ยะคุณนางวันทามิกราบให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ตอนกราบค่ะมาตาปิตุคุณนางวันทามิกราบ ให้ระลึกถึงพ่อแม่บิดามารดาตอนกราบค่ะพระไตรศักขาคุณนางวันทามิกราบให้ระลึกถึงศีลสมาธิและปัญญาตอนกราบค่ะบทสมาทานศีลห้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสระนังัจฉามิธรรมังสระนังัจฉามิสังฆังสระนังัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสระนังัจฉามิตติยัมปีพุทธังสระนังัจฉามิ ตติยัมปีทำมังสารนังคฉามิตติยัมปีสร้างขังสารนังคฉามิบทารัตนาศีลปานาติปาตาเวรมณีสิขาปะทางสมาธิยามิอธินาธนาเวรมณีสิขาปะทางสมาธิยามิอพรามจริยาเวรมณีสิขาปะทางสมาธิยามิ บทนี้ใช้แทนว่ากาเมเพื่อให้จิตเป็นพร้อมเบาสบายง่ายต่อการฝึกสมาธิหรือสวดมนต์กรรมฐานค่ะแต่ให้ระลึกถึงการมีศีลข้อสเป็นปกติละเว้นจากการประพฤติผิดในการมด้วยค่ะมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทางสมาธิยามิสุราเมระยามชัชปามาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทางสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะธานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะธานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะธานิสมาธิยามิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยัาติตัสมาสีลังวิโสทะเย บทอารัธนาพระนโมตัสสะภะคะวะโตอ,อรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอ,อรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอ,อรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธ BJ ังอารัธนานางกะโรมิธรรมังอารัธนานางกะโรมิสังฆังอารัธนานางกะ an โรมิ คาถาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภะคะวาคาถาหลวงปู่ดูนโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัโตพรหมปัญโยบทขอขมาพระรัตนไตรยโยโทโสโมหจิตเตนะพุทธสมิงปาปากโตมยาขะมัทเมกตังโทสังสัพปปาปังวินสันตุโยโทโสโมหจิตเตนะธรรมมสมิงปาปากโตมยา ขัมมัทธามกตังโทสังสังพพะป่าปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิเตนะสังคสงปาปะกโตมายาขัมมัทธามกตังโทสังสัพพะป่าปังวินาสันตุบทสวดคาถาพระมหาจักรพัินโมตสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตสะพะคะวะโต อระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภพร,รั์ศีสะหัสสะสุธรรมมาพุทโทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อักขีทานังวรังคันทังสีวาลีจมหาเทรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิจะสวดกี่จบก็ได้ค่ะแล้วแต่เราสะดวกหลวงตาม้าท่านสอนให้สวดแล้วจิตเราเบาสบาย หรือจะสวดตามกำลังวันเกิดของเราก็ได้ค่ะโดยวันอาทิตย์สวด6จบวันจันทร์สวด15จบวันอังคารสวด8จบวันพุธสวด17จบวันพฤหัสบดีสวด19จบวันศุกร์สวด21จบและว,วันเสาร์สวด10จบค่ะเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิแผ่บุญแผ่เมตตาหลังจากนั้นก็ต่อด้วยบทอันเชิญพระ บทอัญเชิญพระเข้าตัวสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพลปปตตาปัจเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสบทอัญเชิญพระให้ว่าสามจบพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังขังอธิฐามิ ท่านผู้ฟังคะจริงๆแล้วบทอันเชิญพระนี้คือบทที่ใช้กำลังพุทธคุณครอบตัวเราเพราะเนื้อความคาถานี้แปลว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนทรงพลกำลังทั้งหมดข้าพเจ้าขอผูกเอากำลังแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายกำลังแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและกำลังพระอรหันต์ทั้งหลายไว้เป็นเดชอำนาจเครื่องรักษาตนโดยประการทั้งปวง ดังนั้นเมื่อเราสวดคาถาพระมหาจักพัทครบขั้นตอนแล้วจะทำให้เราแคลงแกร่งปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงด้วยค่ะลำดับต่อไปจะขอนำเรียนขั้นตอนการสวดคาถาเงินล้านการสวดคาถาเงินล้านได้อานิสงมากกว่าที่คิดคำว่าสัมปติชามิเป็นคาถาสนองกลับเป็นคาถาผลัก ผลักทุกอย่างที่เป็นเหตุใดใดๆที่เข้ามาหาตัวเราถ้ามีคนมาทำไม่ดีกับเราก็จะถูกผลักไปหาเจ้าของคือการปัดอุปสรรคไม่ให้ก่ำกลายเข้ามาค่ะป้องกันได้แม้กระทั่งคุณใสมวนดําคำว่าสัมปติฉามิเป็นคาถาเร่งลาบให้ได้เร็วขึ้นเป็นบทเร่งรัดคาถาเงินล้านให้ว่านมโมสามจบแล้วว่าดังนี้ สัมปะติฉามินาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอะภิลาภพาะพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพะวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธะมะาอ,าอุนะโมพุทธายะวิรัทโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาหอมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือพระคถาเงินล้านนี้ให้สวดอย่างน้อยวันละเก้าจบค่ะความหมายของตัวพระคาถาทั้งหมด สัมปติฉามิคือคาถาสนองกรับนาสังสิโมคือคาถาพระพุทธกัสป,ปะบทที่หนึ่งพรหมมาจะมหาเทวาสเพยกขาประรายันติคือคาถาปัดอุปสรรคบทที่สองพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่านคะ่ะ บทที่สมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมบทนี้คือคาถาลาบไม่ขาดสายเป็นคาถาปลุกวัดพนันเชิงบทที่สมิเตพาหุหติเป็นคาถาเงินล้านบทที่หพุทธะมะอุนณะโมพุทธายะวิรัทยโยวิราโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระตาสาวิระอิธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหอมเป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าบทที่6สัมปติฉามิบทนี้เป็นบทเร่งรัดบทสุดท้ายและบทที่7เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือเป็นคาถามหาลาบค่ะเทคนิคการสวดให้เกิดผลต้องท่องทั้งหมด ทุกบทด้วยใจเคารพและเป็นสมาธิค่ะแต่ถ้าเป็นไปได้ควรทำให้ได้มากกว่าอายุหรือท่องไปตลอดวันด้วยใจที่เป็นสมาธิไม่มีความโลภในใจและมีจิตเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้เกิดผลเร็วขึ้นเหมาะกับภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกตำ่ำท่านบอกว่า คนที่สวดคาถานี้เป็นประจำจะมีความคล่องตัวใครจะตกตำ่ำเราไม่ตกตำ่ำการทำมาหากินจะคล่องตัวเพราะฉะนั้นจงอย่าประมาทให้เร่งภาวนาสะสมคุณความดีช่วยงานพระศาสนาจะเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัวสืบไปและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท,ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทงังปวงขอบคุณและสวัสดีค่ะ